ให้อะพี่
ไปแกงกุ้งนี่ไม่หลอกเลย
ฮัลโหลพี่ได้ยินเสียงไหมค์ผมปะ
ได้ยินแล้วได้ยิน
ได้ยิน
โอ้โหเมื่อกี้ คุยคนเดียวอะ
เหมือนกันเลย
นี่กันเถอะ ไปที่นี่กันเถอะ
ตกลง
ว่าพูดกับใครไม่มีใครตอบผมเลยเมื่อกี้นะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
อีพี่เล่นแบบหูดับ
อืม เมื่อกี้ผมบอกว่าข้างหลังมาข้างหลังมาก็โอ้โหเงียบกิ๊บเลย
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินอะไรเลย
ใช่เลย
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone มี Phoenix Kit ตรงนี้
เมื่อกี้โคตรพลาดเลยไปปีนเสาเล่นใช่ไหม
มี Phoenix Kit ตรงนี้
พวกพี่พลาด
หัวจะปวด
ไปยืนล้มกันอยู่
กำลังโยน jump drive skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
กำลัง reload
ร้านค้าเปิดให้บริการแล้ว
I've got just the thing. กำลัง reload. Buy and fly. We've got to move.
กำลังขว้าง jump drive
My favorite kind of loot. The kind that's all mine. My favorite kind of loot. The kind that's all mine.
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้กำลัง reload
My favorite kind of loot. The kind
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
My favorite kind of loot. The kind that's all mine. My favorite kind of loot. The kind that's all mine. My favorite kind of loot.
นี่เสียงอะไร นะ
The kind that's all mine.
ไม่รู้พี่
อีกไกลกว่าจะถึงวง safe zone ถัดไป พื้นที่มากก็หมายถึงมีสมบัติมาก เราอยู่ห่างกันเกินไปนะทุกคน มาเถอะฉันไม่กัด
อะไรหมาย safe
มันเป็นเสียง
อะไรเหมือนเข้าบ้าน
ไม่มีคนพี่มีคนมีคน
เจอ มีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
มีคน
อีกไกลกว่าจะถึงมีคันชักเลเวลสาม
เอานี่ก็อุ่นๆนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาลงไปใหม่
ไปอยู่ไปอยู่
ต้องกินนะก็เอาไอ้นั่นกินมาก่อน
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
อยู่คนละตึกกับ ผมอะ
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
อะไรนะ
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกล
มันอยู่คนละตึกกับผมเนี่ยมันอยู่ตึกนี้
มีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
อ๋อ
คนไปรอบนะ
เต็มเลย
กำลังไป
นี่นี่อยู่หน้าพี่
มีศัตรูทางนี้ เป้าหมายถูกน็อกแล้ว
รุมพบศัตรูกำลัง reload
หาศัตรูวิธีดูแลตัวเองนะ
คำเตือน
กำลัง
วง safe zone กำลังขยับ
มีเมื่อกี้มีคนยิงพี่
เอาไปไหนครับ
ไม่มีคนบินมาเอาไม่ใช่
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังมา ฉันชอบสิ่งที่ได้ยินนั่น
ที่ผมเห็นมันเต็มเลยนะ
ข้าวมันแข็งด้วยนะมันทำข้าว
มันแยกร่างหรือเปล่า
เก็บไว้กินหลัง
แล้ว
กินด้วยได้นี่หว่าเออมันก็แค่ข้าวผัด
ไม่ไม่ไม่มันคนละตัวกันนะ
แล้วอะไร
นี่ไหม
ตัวเฟดอะตัวเฟดก็มีนะ
ได้แล้วแต่มันกดไม่ได้แล้วทำไง
แล้วก็ไอ้หุ่นยนต์อะตัวหนึ่งนะ
เอาผัดแม่งเลย
เออ
นั่นมันไปไหนแล้ววะ
เอานี่ออก
อันนี้แล้วนะ
อืมใช่นี่เดี๋ยวเกลี่ยข้าวนี่ออกก่อนข้าวลงไป
หายตัว
เข้าอุโมงค์ไปปะ
หายตัวเฉย
มันเข้าอุโมงค์ไปหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะผมเห็นมันอยู่ในตึก
มีเครื่องสร้าง item มา
ต้องข้างล่างก่อนน่าจะเป็นเพราะคนหม้อทิ้งกันแหละเพื่อนนะ
พบแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
ร้านค้าเปิดให้บริการแล้ว
ไม่มีเกาะอะข้างในข้างในไม่มีเกาะว่ะ
เดี๋ยวบอกกับกระเป๋า
เอาละทุกคน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ขโมยซื้อขายปั๊บ
กำลัง reload
ฉันถูกพบแล้ว
ไหนที่ข้างหลังเนี่ย
เจอศัตรู
ศัตรูถูกน็อกแล้วแย่แล้วฉันมีปัญหา
ฉันถูกพบแล้ว
กำลังยิง
สังหารศัตรูแล้ว
กดกดกด
ฉันมาช่วยแล้วกรอบพร้อม
เป้าหมายถูกน็อกแล้ว
มันมาจากไหนวะเนี่ย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ฉันติดหนี้คุณแล้ว
เกือบตายถูกปะ
เออไม่คนด้วยนะเนี่ยไม่ใช่
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
อยู่ๆก็โผล่มา
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ตลาดเหรอ เบิ่มเอาวะไม่ว่างเลยอ่ะ
ใช่
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
แป้ง
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม มีกล่องพยาบาลตรงนี้ skill ultimate ของมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม กำลังเปิดร้านมาชมสินค้าสิ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ตอน สองวัน
กำลังชาร์จเกราะ
เมื่อกี้แม็กอะไรอะพี่
นะ แม็กอะไรอะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
พี่ไม่ได้ mark อะไรเลย โอ้ย แต่พี่ขึ้นทางไอ้กลมๆนี่นะ
กำลังโยน jump drive
ไม่ถึง
พอถึงนะ
เรือปอง
คนวะเนี่ย
ฟังนะฉันกำลัง
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ไม่มีใครฟาร์ม
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
ไม่มีคนฟาร์มใช่ปะ
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
เขาไม่ฟาร์มกันหรอวะตรงนี้
ฟาร์มแล้วพี่มีคนฟาร์มแล้ว
อืม เออว่ะฟาร์มมาแล้ววะ
ยิงบอทขนพัสดุแล้ว
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
คนน่าจะออกไปหมดแล้ว
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
แต่ก็ประมาทไม่ได้
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
ปื้มพี่เจอ Prowler กับ perk
เอาเอาผมมี perk แล้ว
มีกล่อง item คนตายตรงนี้
อ๋อมี snipe ด้วย มี snipe ดีไหมวะ
แล้วแต่เลย
เอาเลยมาเครื่องปรุงเดี๋ยว
เนี่ยครับอะไรได้
ไม่เอาดีกว่าพี่ กูยิงไม่ทัน
พี่หาแม็กอันนี้ไม่เจอเลยวะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
แม็กของอาร์สามศูนย์หนึ่งอ่ะ
อ๋อผมยังไม่มีเลยยังไม่มีแม็กเลย แม็กขาวก็ยังไม่มีเลย
เชื่อไหม เจอสามศูนย์หนึ่งทองแม็กทอง
โถ่ เมื่อไหร่พี่จะตายวะ
อย่าแข่งอย่างนี้ดิ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
ถ้าพี่ล้มอะไรผมปล่อยซึมเลยผมจะเอาปืน
เฮ้ย
ชัวร์ไหม
ปืนพี่เอง
ชัวร์ไหม
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มันอยู่กลางวงเลยนะเนี่ย
อืม
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ไปทางนี้กันเถอะ
ไปไหนอะ
หาไปเล่นดีกว่า
โดมมีตัว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
น่าจะมีอีก
ไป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 
เหมือนจะมีอีกนะ
ไม่ใช่พี่
ไม่น่ามาตัวเดียว
กำลังยิงต่อสู้
สังหารศัตรูแล้ว
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้
โอ้ยได้แม็กแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
กล่องพยาบาลตรงนี้
ใครแม่งเดินชนกูกระเด็นเลยวะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ทำไมมันขึ้นมาตัวเดียววะ
เออ
ลงสูงอย่างเงี้ย
มันจะเป็นแบบว่าแบบเหมือนพวกคนจีนเล่นอะ เล่นห่างๆคนเพื่อนอะ สไตล์โซโล่ ทำว่าเซียนแต่ก็ไปตายอะไรอย่างเงี้ย
เราเล่นเลาะซ้ายไปก็ได้
อืมซ้ายไปก็ได้
ยังไม่ได้ยิงกันเลยนะดิ damage สองร้อยเอง
เฮ้ย มีเสียง snipe อยู่ด้านซ้ายอะ <coughs> เสียงเป็นไร
ด้านซ้ายมันหน้าผาไม่ใช่เหรอ
อ่า น่าจะไม่รู้อ่ะมันได้ยินมาจาก
น่าจะข้างหลัง
น่าจะบั๊กมั้ง
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
คุยโทรศัพท์เสียงดังหน่อย
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
ไม่มี power เล่นปะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
นี่ของแต่งอะไรพวกนี้เซ็ต
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ตามบวกเลยได้ปะ
พร้อมบวกจัดจัดเลย
ของเยอะเลย
ตอนนี้น่าจะไม่ตึงเท่าไหร่
ยิงบัตรขนพัสดุแล้ว
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
มีแม็กเพิ่มความ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
แม็กทองแน่ๆเห็นโยนแม็กม่วงทิ้ง
มี care package กำลังส่งมา
ไม่มีใครเลยนะเว้ยมันก็นอนยากนั่งนอนตัวเนี่ย
เฮ้ย
นี่แหละ
แค่มันจะนอนเวลานั้น
น่าหอยครับ
เครื่องสร้างไอเทมกำลังหล่นลงมาจากฟ้า
เก็บไปแล้ว
มันมีเครื่องชุบอ่ะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
นอกวงอ่ะพี่
เออนอกวงว่ะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังโยน jump drive
เฮ้ยรอด้วยดิ
มีมีมีข้างหน้ามีมีมีพี่
วันนี้วิ่งช้า
มันยิงกันในอุโมงค์อ่ะ น่ายิงกันในอุโมงค์พี่
มีโล่นะมีบาเรียเอาไหม
บัตรเรียนอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดรถไฟ
ตอนนี้มาถึงแล้วที่ สถานีพลังงานความร้อน
เราได้มีที่เล่น
ไม่เห็นเนาะ
ใส่น้ำมันหอยนี่คือ
อะไรที่มีน้ำตา
รถไฟหยุดแล้ว
โปรดระวังช่องว่างขณะออก
ตรงพี่มีตรงพี่มี
ขอให้มีวันที่สดใส
ตรงพี่มีตรง
เราอยู่กระจายกันเกินไป ยิ่งคนมากก็ยิ่งปลอดภัยนะคุณรู้ไหม
ที่เดิมเลยรางรถไฟอ่ะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
มาแล้วมันมาทางรถไฟอ่ะ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
มันยิง
กำลังโดนยิง
มันยิงผมวะ
รถไฟกำลังจะออก สถานีต่อไป
โอ้โห
ลานจอดรถไฟไปเลย
อย่างนั้นนะ
กำลัง reload
ไม่เห็นตัวเลยนะ
ถูกน็อกแล้ว
กำลัง reload เปิดโดมชิวแล้ว
อ๋อมันเล่น snipe มันอยู่บนเขานู่นนะ
มันลงไปตายข้างล่างเหรอ
กำลังรักษาอยู่
อยู่บนเขา
ผู้นำสถิติสังหารพยายามแย่งสิ่งที่เป็นของเราไป เพราะเขาน่าจะรู้ดีกว่านี้นะว่า
กำลังกำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload
เป็นก้อน
ไม่ เฮ้ย
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้
วง safe zone กำลังขยับ
กำลังยิงต่อสู้ เราอยู่ในวง safe zone กำลังชาร์จเกราะ
มันออกไม่ได้พี่ต้องโดดลงมา
ถูกน็อกดาวน์แล้ว
ดาวดาวดาวพี่ดาวดาวบนเขา
มี care package กำลังส่งมา
ตัว snipe
ดูเหมือนจะมี care package กำลังมา
ใช่ใช่
มีของใหญ่อยู่ในนั้น
กำลังยิง
กำลังไปกำลังไป
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เครื่องสร้าง item กำลังลงมา
ยิงได้พี่ตัวเดียว
เน็ตหลุด
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบ
แล้วจัดการสองทีมสุดท้ายนั่นกันเถอะ
ที่นั้นหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเน็ตหลุดเอ้ยเน็ตไม่ดีเนี่ย
ตัวไหนแดง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เอาไปใช้ป่ะ
พี่กับพี่ พี่กับ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
วงคนละฝั่งกันนะ
กำลังเปิดใช้ Jump Drive
ว่าไอ้ที่ว่ามันเค็มนิดเมื่อกี้ที่เราโดนนั่นเป็นก้อนๆแล้วมันนะที่เหลือที่ดีอาหารเลย
เรามีอีกหนึ่งนาทีก่อนวง safe zone จะหดลง ถ้ายังอยากสู้ต่อก็ลงมือเร็วเข้า มี Spitfire ตรงนี้ อืมอืมอืมอาวุธติดอุปกรณ์ครบ ไม่มีอะไรที่เหมือนกับมัน
ปืนดีนะของดีนะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสี่
เล่นข้างบนนี่นะพี่ เล่นริมซ้ายเนี่ย
ได้ได้
แกงส้มอ๋อ
ตรงนี้ก็เล่นได้อยู่นะเนี่ยรอดูวงก่อนก็ได้
รอเลย
เนี่ยเล่นตรงตรงถังตรง เล่นตรงถังนี่ไง ได้อยู่นะมองได้รอบทิศเลย
ประเด็นคือมันตรงกลางไงพี่
นี่แหละสวย
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
พี่ว่ามาจากทางนี้ชัวร์ๆล้านเปอร์เซ็นต์
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้วหวังว่าจะมี item ดีๆแถวนี้นะ
ของพี่อะ
อะไรนะ
มี care package กำลังส่งมา
กำลังเรียกแพ็กเกจ
โอ้มีกระสุนส้มนะ
กำลังเรียกแพ็กเกจ Lifeline มา
เอาดิ
มีเครื่องสร้าง item มา
ปื้มมามาตั้งตรงซอกนี้ได้ไหม
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
อ้าวตั้งไปแล้วอ่ะ เก็บก่อนแล้วกัน เอาไม่เป็นไร
ตั้งใหม่ตั้งนั่นน่ะ
โอเค เราก็ยังอยู่กลางวงอยู่เดิมเหมือนเดิมนะเนี่ย
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังถูกยิงใส่
เฮ้ย
โอ้
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
อยู่ไหนวะ
ไปที่นี่กันเถอะ
กำลัง reload
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ
มันยิงมาจากข้างบนน่ะ
มีศัตรูอยู่ไปสำรวจมีกล่องเสบียงเปิดอยู่ตรงนี้
พวกเขายิงใส่ฉัน
กำลังถูกยิงใส่
อ๋อเห็นแล้ว
ช่วยด้วยพวกเขาไม่มีวันยิงทะลุเกราะนี่ได้ฉันกำลังถูกยิงใส่
มีศัตรูทางนี้
ไอ้เหี้ยยังไงนะ
แล้ว
อยู่บน
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
ฉันมาช่วยคุณแล้ว
ผมขึ้นมายิงมันตายแล้ว
ขอบคุณนะฮ่ากำลังสร้างที่กำบังให้พี่น้องของฉัน
เป็นมุมที่ดีนี่หว่า
เอาละทุกคน skill ultimate ของ
เจอศัตรูฟังให้ดีฉันกำลังถูกยิงใส่
มีคนอยู่ตรงนี้กำลัง reload
ส่งน้ำตาลมาให้ฉัน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ออกเทนออกเทนโดดไป
กำลังรีบ
โดดไปหมดเลย
ฉันช่วยด้วย
กำลังส่งสัญญาณเรียกการโจมตีทางอากาศกำลังถูกยิงใส่โจมตี
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังเจอศัตรู ถูกยิงใส่
เออ
แค่เนี้ย
ตัวเดียวเอง